สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอภาพนะคะ ซี พี ยู ซึ่งบรรจุอยู่ในเคสนะคะลำโพง คีย์บอร์ด เมาส์ แล้วก็เครื่องพิมพ์ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับวิธีการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ วิธีการใช้อันดับแรกเราก็ต้องเปิดเครื่องเป็นก่อนนะคะ ทีนี้ในการเปิดเครื่องนะคะ มันจะมีปุ่มสำคัญอยู่ซึ่งมีชื่อปุ่มว่า power นะคะ ชื่อปุ่มว่าปุ่ม power นะคะ ปุ่มนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกลมๆนะคะ แล้วก็มีขีดตรงกลางนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ ที่เคสนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ จะอยู่ด้านหน้าของเคสเลย เราก็กดปุ่ม power ที่เคสหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปกดปุ่ม power ที่จอภาพอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปุ่ม power ที่จอภาพนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะอยู่บริเวณมุม มุมล่างนะคะ ขวามือ บริเวณจะอยู่ จะอยู่ที่บริเวณมุมล่างขวามือนะคะ สัญลักษณ์ของปุ่ม power ก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับสัญลักษณ์บน บนเคสนะคะ ปุ่ม power ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเราเห็นปุ่มนี้ก็แสดงว่าใช้สำหรับเปิดแล้วก็ปิดนะคะ อุปกรณ์นั้นๆนะคะ สัญลักษณ์ของปุ่ม power ก็คือเป็นรูปกลมๆแล้วก็มีขีดตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะต้องกดปุ่ม power ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ หนึ่ง คือเรากดปุ่ม power ที่เคส และ สอง เรากดปุ่ม power ที่จอภาพเพื่อเป็นการเปิดเครื่องนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดเครื่องคอมมาแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้งานโปรแกรมต่างๆได้ตามความต้องการนะคะ ทีนี้เมื่อเราจะปิดเครื่องนะคะ เราจะต้องปิดโปรแกรมที่เราใช้งานทุกๆโปรแกรมก่อนนะคะ ถึงเราจะสามารถปิดเครื่องได้ แต่ในขณะนี้โปรแกรมที่ครูเปิดใช้อยู่นะคะ ครูยังไม่ได้ปิดนะคะ เพราะว่าครูอัดคลิปอยู่ ขั้นตอนแรกสำหรับการชัตดาวน์นะคะ เราก็ไปที่ปุ่ม Start นะคะ ปุ่ม Start ก็คือปุ่มแรก ทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม สี่รูปติดกันนะคะ เราเรียกว่าปุ่ม Start นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็คลิกที่ปุ่ม Start พอเราคลิกที่ปุ่ม Start ปุ๊บนะคะ มันก็จะแสดงเมนูแล้วก็คำสั่งขึ้นมานะคะ เราดูนะคะ หาสัญลักษณ์ที่เป็นปุ่ม power นะคะ นี่ พอเราเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บนะคะ ก็จะขึ้นคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษมาเลยว่า power นะคะ หนึ่ง คลิกที่ปุ่ม start สอง คลิกที่ปุ่ม power สาม นะคะ เลือกคำสั่ง shutdown นะคะ shutdown S H U T D O W N นะคะ อันนี้คำสั่ง shutdown ก็คือการปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวครูทวนใหม่นะคะ ขั้นตอนการปิดเครื่องมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง คลิกที่ปุ่ม Start สอง คลิกที่ปุ่ม Power แล้วก็ สาม เลือกคำสั่ง Shutdown นักเรียนสังเกตนะคะคำสั่ง Shutdown ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของปุ่ม Power เช่นกันนะคะ ซึ่งบอกว่าตอนนี้เราอยากจะปิดเครื่องแล้วนะคะ ส่วน Windows บางรุ่นนะคะ ก็อาจจะใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะคำสั่งคำสั่งจำเป็นนะคะในการปิดเครื่องก็คือคำสั่ง shutdown นะคะ ตอนนี้นักเรียนคงพอจะเข้าใจ ขั้นตอนการเปิดแล้วก็ปิดเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนสรุปขั้นตอนการเปิดเครื่องและขั้นตอนการปิดเครื่องลงในสมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ